สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านสวัสดีแมวบองโปยครุบครุบเนียบัด หนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ มาพี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้แม่บ้านเพิ่นจัดตับหวานพี่น้องตับหวานนะครับผมมาแซ่บๆนำกันพี่น้อง มื้อนี้ผักแก้มเฮาก็มีนี่นะครับผม สลัดพี่น้องสลัดขมนี่ครับของแซ่บ พริกสดพี่น้องนะครับ แล้วก็ผักกาดขาวครับผม นี่อันหอมหอมใหญ่นิดหน่อยพี่น้องของหมัก แล้วก็ ขาดบ่ได้ครับ ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตไว้ข้างล่างนะครับผมข้าวเหนียว มันแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผม มันแซ่บๆกันเลยพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือนะครับผม จวดเลยพี่น้องจวดเลยแซ่บๆตับหวานครับผมใส่ดีขมๆพี่น้องของแท้ ดีเอามาต้มเองนะครับผม คำใหญ่ๆพี่น้องนี่ครับ แซ่บๆ อืม หวานเจี๊ยบ อืมแซ่บมาก อำลำ ผมอำลำเลยพี่น้อง มาเด้อแม่บางปูนโฮบายหนึ่ง ทะลัมปะแอม ภาษาเขมรมันหนุ่มสุรินทร์กับทะลัมปะแอมกับตับหวานพี่น้องมาครับแซ่บๆเหมือนกัน ทำยังไง อือหือ แซ่บมากผมอำลำ ตับกับหวานพี่น้อง อือหือ ผมอยากใส่มือครับผม ผักนี่มันเข้ากันดีพี่น้อง ของแซ่บ ชิ้นยังไง อืมอร่อยมาก แซ่บเหมือนพี่น้อง อืม จะเผ็ดจังหน่อย บ่เผ็ดมากพี่น้อง อืม ลวกตับพอสะดุ้งสะดุ้งพี่น้อง บอกไม่ว่าไม่ต้องเอาอัน อันนี้มากเอาแห้งๆขึ้นมา สะดุ้งสะดุ้งอืม อืม อืม คุณ พริก ครับ เยอะเหมือนเดิมพี่น้อง ของครับ ปลูกข้างล่างพี่น้อง หอมไง ต้นหอมไง สลัด อือหือ อร่อยมาก ขมถึกใจครับพี่น้องขมอำลำเลย สลัดแหน่กับปลูกข้างล่างนะพี่น้อง อืมอร่อยมาก แซ่บแล้วพี่น้อง นี่ข้าวน้ำกันครับผม สลัดขม กินจนโป่งบ่ทันพี่น้อง อืมต้องหวานนะผม ลำ อืมแซ่บมาก อร่อยมาก เออพี่น้องแซ่บกัน อืม ตัดกันแซ่บมาก ต้นหอม จากนั้นดูดนิ้วพี่น้อง จานนี้ไงพี่น้อง เทียม อืม ครับ อืม จับหลัง เพชรจังนอนยังแสบพี่น้อง อืม อร่อยมาก โอ้จานจานแล้วบางปูน แซ่บหลาย ตับแบบสะดุ้งสะดุ้งจังหน่อยพี่น้อง เจอดีของขมบัดผักสดสด แซ่บมาก อืม ตัดเผ็ดจังหน่อยพี่น้อง บ่เผ็ดมาก พริกอ่อนอยู่เผ็ดนิดๆมันปล่อยให้แก่นี่อู้ยกินบ่ได้เลยเผ็ดมาก ลุย อืมอร่อยมาก อือหือแซ่บดี ตับหวานๆพี่น้องตัวดีขมๆไปอืม อืม อืม อืมอืม อืม อร่อยมาก จับเลย เครื่อง หอมแดงครับ ครับหวานหวาน โทรศัพท์ลูกค้าโทรจองใช่ไหม โทรจองห้อง อืมแซ่บครับ อืม เที่ยว อืมหวาน อืม อืมอร่อยมาก สุดยอดเลยพี่น้อง ตับหวาน หวานจริงๆของมันมันเจอดีขมๆของแท้ อืม แบบว่าเอาเยิ้มนะพี่น้องเอาแห้งๆลวกแบบสะดุ้งสะดุ้ง อืม อืม มันจะข้ามไหม เจ้า อืม แซ่บมาก อันนี้อยากเซ็ตปากพี่น้อง ผมอำลัง เจอผักสดๆพี่น้องนิดหน่อย พริกหน่อย แซ่บมากพี่น้อง สุดยอด ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะครับผมพบกันคลิปหน้าพี่น้องแซ่บหลายสวัสดีครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ ชาแนล ด้วยนะครับ